วชิกราชิยราราบราชิยราราบราชิอาราชิราบชิอาราชิราบวชิอาราทิราบวชิอาราแปดบวชิอาราแปด บนเลขแปด
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
มือสองไอ เทพสองตนหรือสองเทพนี่เพิ่นพร้อมที่จะมาให้โชค แต่ว่า ทำเราเก่งเฮาก็บ่กล้าแต่ว่าอยากลองเบิ่งก็บ่เป็นหยัง เฮามักนิสัยเราว่าเราเป็นคนสุขุมเยือกเย็น อ่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มาหากัน ครั้งแรกที่สุดที่มาหา เฮาก็สิโกรธอยู่ดอก อยากลองเบิ่ง แต่ว่าคนหลายๆนี่อีกใจหนึ่งเขาก็บ่อยากบอก ใจหนึ่งเด้ เทพผู้ดีเพิ่นก็บ่อยากบอกคนหลายเกินประมาณบอกแต่เฮารู้จักซับนี่ล่ะ รู้จักซ้ำเฮาเนี่ย
อืม ครับ
เอาจังซี่ เลขมีคู่หนึ่งที่บ่ทันได้มีผู้นั่ง สัมผัสเลย มีอีกคู่หนึ่งอยู่ มันมีบนกับล่าง แต่ว่าคู่หนึ่งนี่เขาจับไปจับมายกให้การเห็นอยู่พอแห้งแล้วล่ะเลขมันลอยแหลกจนหาซื้อบ่ได้เลยนั่นน่ะผู้ที่เพิ่นอาจารย์ใบเนี่ย องค์อื่นๆเนี่ยที่เพิ่นมาให้มาแต่ว่า มีตัวหนึ่งที่บ่มีผู้ใดเว้าถึงมันจักเที่ย มีอยู่คู่หนึ่ง เฮาบ่ทันบอก เอาแต่ว่าจังซี่เด้อพิธีของพ่อขาวพี่ยังก็เฮ็ด แต่ว่าพิธีของเทพ คันบอกคือบอกเลยมีเท่านั้น เฮาขออนุญาต พ่อขาวนี่มาย้ำอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ที่มาครั้งนี้ที่ขอให้โปรดมนุษย์ซะไป มันบ่แม่นว่าบ่แม่นบ้านเฮาดอกนี่ นั่งแล้วก็ไปเลย ก็บ่แม่นว่าถิ่มทวนดอกหมายความว่าเอาให้มีชื่อเสียงเลย ผู้สิขออนุญาตให้แก่พ่อขาวนี่ จุดธูปให้แน่ เอ้ยข้าพเจ้านี่คือจังซี่ครับ อ่ะขออนุญาตเด้อ คือข้าพเจ้าทำของข้าพเจ้านี่ ยกไว้ยกเทพไปอยู่ ก็ให้เข้าใจเนาะที่นี่เนาะ ให้ลูกเต้าคนจุดก็พอได้บ่อ่ะ เอาจังซี่ เดี๋ยว ผู้พิจารณามันก่อน ผู้ขอพิจารณามัน เดี๋ยวก็สิให้คำตอบ ว่าสิให้เฮ็ดแบบใด เพิ่นว่าเพิ่นจุดธูปบูชาบ่ได้เลยเพิ่นบอก แต่ว่าเพิ่นก็ยกไปอยู่เพิ่นว่าแค่นี้ คนอื่นไปจุดบ่ได้อยู่ เอาคำหมากมาให้เคี่ยวหน่อยไป คำหมากบ่ครับ คำหมาก เอาสุดกด โอ้ย
อ๋ออาจารย์ป้อมทำอะไรเตรียมตัว
หมากจืดได้มั้ยเนี่ย หมากจืด หมากกดขาดอีกอาจารย์มาสูบ แล้วกอธรรมดาก็ได้ เก็บแค่บ่เป็นตาหนักพอดี
2
สอง สอง ล่าง
22 ล่าง
2ล่าง
กัน02จบ
กัน02 จบ
กัน 02
จบเลย
22ล่างก็กัน 02
จบเท่านั้น
22ล่าง 02
ทีนึงนะครับเพื่อพี่น้องคนรุ่น
02ตัวกัน
02บวกกัน
ล่าง
ล่าง
เลข22ตัวหนัก เลขล่าง
20
กัน 02ว่าไม่ 20
02 กัน 02กัน02ล่างอย่างเดียว
ตัวเลขตัวนี้เป็นมาจะไดครับผมหมายถึงว่าผู้เพิ่นให้ตาเซ่สื่อสารได้บ่ครับหรือจะไดครับ
เพิ่นก็อาจจะให้ลูกน้องเพิ่นบอกนะ ว่าแม่นหัวหน้าจักว่าเพิ่นสิเรียกผู้มาบอกอีก แต่ว่าตัวบนเพิ่นบ่ว่าจั่งใดเพิ่นว่าล่างก่อน22หนักเลย หนักสุดเลย คือมันออก62ว่านี่เพิ่นบอก22เลขมันสิเหนือความคาดหมายอยู่รอนี้
ครับ
แต่ต่อกันเสียนี่มันสิเป็น02อาจสิ20ก็ได้จังซี่นะแต่ว่ามันเพิ่นทำว่า02แต่ว่าเป็นแค่ตัวกันซื่อ
ครับ
วชิกราชิยราราบราชิยราราบราชิอาราชิราบชิอาราธิราบวชิอาราธิราบวชิอาราแปด บน
แต่บน
บนเลข9 8เดี๋ยว โอ้เด็กมันเคลื่อนอยู่แล้วเด็ก เคลื่อน85
85
เบาเบา
เบา
985บนเบา
9 5
แค่นี้ละเบาเด้อว่ามันหนักเด้อว่าเป็นเด่นที่สุดเขา
มีปากกาบ่เนาะ
ผมมีประกาศเขียนจำได้อยู่เด้อมัน985บน หนัก 22 ล่างครับ
985 บน
985บนหนัก22ล่าง
ครับครับจะไปเอาครับไปเด้อ
สาธุสาธุสาธุ
จะไปว่าครับไปเด้อครับบ่แม่นคือเฮาเฝ้าอาจารย์เฝ้าเด้อ
ครับ
ครับ
เพราะว่าลูกเต้าเขาถ่าเขามีธุระไปทางอื่น ขันห้าไม่ได้มาสัมผัสเลยอยู่โดนๆนี่สุดยอดเอาสุดได้
อืม
เอาองค์ที่ไปขอประกันว่าสองตัวเดียวไป สองล้าน
วิ่งสองล่าง
ครับแต่ว่าถ้ามา22นี่พวกเจ้าจะดังพ้องกับไฟตัว
บอกง่ายๆวิ่ง อืม
ถ้ามา22ล่าง
ครับ
ครับนี่เท่านั้น พวกเจ้าอย่าทิมเลขสองคือเลขออกให้มันมือ เขาพรรษามือสองคำแล้วก็เลขสองจะมาเด่นอยู่
ครับ
ตัวเด่นเพิ่นบอกมาแค่
22แต่ตัวกันนี่02
02ล่าง แต่ว่ามันอาจจะออกบนกับพวกงู ตัวนี้
จานยา
22
จานยาเขียนแล้ว
02
9 บน
985เอาวงเล็บไว้ตัวเดียวคือ22ตัวเดียว
9 9
พอให้อยู่พอให้ออก
9
985
8 5
โอเคนะเนาะ
ให้อาจารย์กล้องถือจังหน่อยนะครับ
ครับ เอา
งามเลยงามเลย
ถือจังหน่อยนะครับ
ครับจำได้เยอะครับผม
ช่วยนิดนึงครับ
บ่เว้าเลยในคลิปนะครับว่าตัวนี้นะครับถือให้ท้ายนะครับจังหน่อยครับ
จำได้
ถือนี่ครับถือใบนี่ครับเดี๋ยวจะถามนะครับเป็นเลขที่ตาเซ่ไปให้ในชุดนี้เลยบ่ครับ
อาจารย์ผมได้22หนักนะครับอาจารย์นะ สองยืนเลยสองยืนล่างครับผม วิ่งสองยืนล่าง22หนักเลย
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ